สบายดี FC ทุกท่านเนาะพี่น้อง สิอยู่นอกหรืออยู่ในก็แล้วแต่พี่น้อง อยู่ทุกมุมโลกพี่น้อง มื้อนี้ FC ท่านหนึ่งเพิ่นอยากเบิ่งว่าเหง้าบกใหญ่บ่ว่าซั่น ก็เลยบ่าวดงใหญ่มาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ ตามคำขอเด้อพี่น้องเด้อ FC บอกว่าอยากเบิ่งเหง้าบกว่าซั่น ไอ้ว่าใหญ่บ่ว่าซั่น ที่เขาโค่นลงนะ ถ่ายเบิ่งหน่อยเด้อ FC เอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าหั่นเป็นเขียงเขียงเขียง บ่าวดงใหญ่บ่ได้มานำเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ บ่ได้มานำเพิ่นนะพี่น้องเด้อ เพิ่นโค่นลงให้เนาะ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเพิ่นโค่นลงให้พี่น้อง พอดีก็กับบ่าวดงใหญ่สิมาเอากิ่งมันพี่น้องเอ้ย กิ่งมันไปเผาใส่ถัง 200 ลิตรพี่น้องเอ้ย นี่ มันหักออกมา มันโตนต่อเป็นหลุมเลยพี่น้องเอ้ย อันตรายเลยพี่น้องเด้อ ไปให้เบิ่งอีกพี่น้อง เห็นบ่ <coughs> เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นตัดเป็นชิ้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 นเป็นเขียงเขียงนะพี่น้องเด้อ กิ่งมัน บ่าวดงใหญ่ก็สิมาหาเอากิ่งมันออกพี่น้องเอ้ย ไปเผาเตาถัง 200 ลิตรพี่น้องเอ้ย นี่ ผู้เดียวก็มันตายหมาดๆเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ยังหลายเติบ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปเป็นสั้น FC อยากเบิ่งว่าซั่น เด้อพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ เดี๋ยวนี้บ่าวดงใหญ่ก็บ่ค่อยสบายพี่น้อง เจ็บคอเสียงแหบเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ดงนี้ดงดอนนี่ก็เหลือหลายเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ทั้งปีก็บ่เบิด ไม้หัวหน้าเพิ่นดอกว่า แล้วยังสิไปตัดเอาเครืออยู่ข้างในพี่น้องเอ้ย บ่าวดงใหญ่สิไปเอาเครือมาเฮ็ดถ่านดอกพี่น้องเอ้ย เด้ กิ่งพี่น้อง เป็นปุ่มเป็นปอยอยู่เด้อพี่น้อง เขาเจ้าบ่เอา ซ้ำแขนซ้ำหยังพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เสร็จบ่าวดงใหญ่เพิ่นแหละบัดนี้ บ่าวดงใหญ่เฮ็ดถัง 200 ลิตรแล้วก่อน จั่งสิมาเอาพี่น้อง มาเอาเป็นช่วงวันหยุดแท้พี่น้องเอ้ย เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าลูกสาวไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้จบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ได้โอกาสมาถ่ายพอดีนะ <laughs> ไปละ บัดนี้โชคดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย